ครับได้ไหมล่ะ
กดหนึ่งสองสาม
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกร ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ สวัสดี อาจารย์ชัยพิรมนะครับ สวัสดีคุณ หนุ่ม สวัสดีคุณณรงค์วิทย์นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับเกษตรกรตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่อำเภอมัญจาคีรี นะครับ บ้านหนองสองห้อง นะครับ หมู่หนึ่ง
ตำบลนางงาม
ตำบลนางามนะครับ ซึ่ง
เป็นเกษตร
พี่น้องเกษตรกรนะครับ เรียกท่านว่าท่านเกษตรจ่อยนะครับ เชิญพบกับท่านเกษตรจ่อยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ชื่ออีหลีชื่อหยังก่อ
ชื่อธีรพงศ์ครับ
พีระพงษ์นามสกุล
นามสกุลธีราดา
ครับผมจะตอนนี้ฝนกำลังตก <laughs> พมั่ม
ครับ <laughs>
นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงครับ อันนี้ก็คือ การยืนยันนะครับกับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า
ครับ
ที่เกษตรจ้อยเนี่ยนะครับ ท่านเป็นผู้ใส่สินค้านะครับ สารแทนคุณ บัวหรรษาจริง ๆ นะครับ ซึ่งแปลงพวกนี้นะครับ ได้ถูกพิสูจน์แล้วเนาะพี่จ้อยเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับนี่นะครับแม่นว่าพี่จ้อย
ครับผมครับผม ครับผม
แต่ก่อนผมเห็นเนี่ยครับ ผมว่ามันงามเนาะ
ครับผม
ตรงข้อเนี่ย ซึ่งจะรับน้ำหนัก ผลผลิตมันเนาะ
ครับ
ต้นนี้มันออกไปตอนพี่จ้อยเอามาใส่นะ
ยังครับบ่ทันออกจักต้นเลย
อ๋อตอนนี้ออกแล้ว
ครับผม
นะครับ ถามพี่จ้อยเนี่ยว่า มีความรู้สึกเป็นยังไงครับ ที่ได้ใส่สินค้าแล้ว
รู้สึกว่าดีครับที่เคยใส่มาก ก็พอปานนั้นได้ใส่ปุ๋ยนี่งามทันใจครับเขียว
งามทันใจเลย
ครับผม
ครับ ใบใหม่แต่ละใบนี่มันเป็นตัวฟองเนาะ
ครับผมเขียวงามจัง
นะครับ ครับ
มันนั่นเก็ดมังกร
เอานี่เจ็ดมาก่อน
ครับผม
ใส่แล้วจักรอบแล้วพี่จ้อยเนี่ยใส่
ใส่สองรอบแล้วครับนะ
อันนี้สองรอบแล้ว
ครับผม
บัดนี้ไอ้เรื่องกล้วยเด็กกลับมาเรื่องกล้วยนิดนึงที่พี่จ้อยบอกว่าแตะกอนมันบ่เป็นแบบนี้แม่นบ่มันบ่ค่อยแตก
ครับผมบ่ค่อยแตก
นั่นแหละครับผมมีโอกาสได้เบิ่ง รายการของบริษัทเด้อ เพิ่นไปถ่ายอยู่บ้านของนายพลคนขอนแก่นนะครับ
ครับ
สวนกล้วย สวนบักนาวนะครับ คือกันเลยครับตัวนี้เห็นบ่ หากไอ้ นอมันออกหลาย
ครับ
นะครับ พวกนี้ก็ใส่เหมือนกันว่าพี่จ้อยเนี่ย
ครับผมใส่เบิดแล้วครับ
โอ้อันนี้ต้นหยังครับนี่
อันนี้ปลูกผักหวานครับเนี่ย
ผักหวานปลาบ่
ครับผมเพิ่งปลูกลงได้ประมาณเดือนหนึ่งว่าท่านเกิดแล้วครับ
โอ้ครับผม
แม่นเบิดแล้วครับ
เพาะเม็ดสิค่ะ
ครับผมเพาะเม็ดแล้วก็มาลงหลุมที่หนึ่ง
ครับ
เพราะมันออกห่างแล้วขา1 เส้น2 เส้นแล้วก็มาลงหลุมเลยครับแล้วมันสิพังแทงห่างลงไปเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปดูบักนาวก็ได้ครับเนี่ยบักนาวนี่ก็ปลูกปีเดียวก็ได้เป็น
อันนี้ใส่ปุ๋ยเขาแล้ว
ครับผมเขียวบ่เซาจักเทื่อแล้วก็
ครับเดี๋ยวเชิญ อ่ะเชิญมาเชิญมา
ได้ขายอะไรได้ครับนี่ปลูกปีเดียวเป็นหน่วย
พอเอาปุ๋ยเขามาใส่ปั๊บนี่มัน เร่งหมากเลยป่ะครับ
ครับผม
ถ้าผมเห็นอยู่แก้วเมื่อก่อนอยู่อำเภออันน้ำพองนะครับ อันลุงอำนวยว่าโอ้ยหมากเครื่องว่าแตกออกมาแต่ใส่มาปานเฮ็ดปะนะวะ เป็นพวกนี้ใส่ไปครับเนี่ย
อันนี้บ่ใส่ครับ
โอเตมันอยากส้มแล้วเนาะเลยบ่
ครับมันส้มเลยบ่สนใจมันนะ
แต่ว่ากับใส่เนี่ยก็ดีได้พี่
ใส่บักนาวหมู่นี้อยู่ปลูกไม้หมู่นี้ก็ใส่อยู่
เนี่ย แต่ก่อนมันเป็นไง <coughs> บักนาวเนี่ยเอาป้ามาดกแต่
เนี่ยปลูกได้ปีเดียวได้ขายหน่วยเลยครับเนี่ย
ปกติมันจักปีมันยังสิได้กินยัง
มันก็ต้อง2 ปีถึง3 ปี
บักนาวเนี่ย
ครับผม
ก่อนที่สิเอาปุ๋ยมาใส่เป็นหน่วยไปค่ะ
ยังครับบ่ทันเป็น
พอถือปุ๋ยแล้วหมากออก
อ๋อ
ครับใส่ปุ๋ยเทื่อ2 เทื่อแล้วมั้ง
เอาพี่ต้อยยืนใกล้ๆเนี่ย <laughs> ยืนยันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยว่าเป็นยังไง
อืม
ครับใส่ปุ๋ยนี่ก็รู้สึกว่ามันงามแล้วก็ลูกดก ลูกใหญ่ดีครับ
น้ำคะลายติค่ะ
ปลูก ครับน้ำก็หลายดี
ปกติต้อง2 ปีมันยังสิออกหมากสิ
ครับ 2 ปีถึง3 ปีแล้วครับเนี่ยมะนาว
แต่อันนี้
ปีเดียวครับเนี่ยได้ขายหน่วยเลยครับเนี่ย
ปี ปาดโทปาดโทปาดโท
ผมปลูกเดือนธันวามาหอกเดือนธันวาก็เป็นหน่วยแล้วครับเนี่ย ขวบปีพอดีเลยขาย
ไอ้กระสอบปุ๋ยนี่ผมถือให้ก็ได้
<laughs>
<laughs> อันใดที่อีกอันนึงที่ให้
อันนี้ปลูกทดลองมีแค่10 ต้นนี่ครับนี่ปลูกทดลองมันถือว่ามันไปได้บ้างสินะ
แต่ว่าได้ขายแล้ว
ครับได้ขายแล้วครับเนี่ยต้นนี้ผมนับเบิ่งประมาณ500หน่วยครับเนี่ย
ป๊า ขนาดปีแรกเนี่ย
ครับขายไปหลายแล้วนี่
บอกพี่น้องเกษตรกรด้วยว่า ผู้ใดอยากปลูกบักนาวขายง่ามมันหน่วยแพงๆแต่นี่บ้านหน่วยละ10 บาทติเดียวเนี่ย
ครับเนี่ย10 บาท
ปาดงามเนาะ
ครับแต่ลูกใหญ่นะครับนี่ลูกน้อยมันได้ครับเนี่ย
เนี่ย
ครับลูกใหญ่ปิดขายหมดแล้ว
โอ
มันสิห้น่วยใหญ่ที่สุดเลยมันสิจัมโบ้เลยนะลูกมัน
บัดนี้ได้บุญนำเพราะว่าเพิ่นกินบักนาวที่ปลอดสารเคมี
ครับผม
ได้เอาใบเอาผลผลิตไปเทศกับเพิ่นบ่กินบักนาวเฮาเนี่ยแข็งแรง
อ่ะลองเทส
<laughs> เทศเด้อ ว่าเดี๋ยวค่อย
<laughs>
เนี่ย
เสียครับมีแต่ผลสวยมันสิบ่มีโรคมีหยังเลยนะครับเนี่ย
อืม ค่ะ
มันสิไปเป็นโรคแข้งเคอโรคหยังผูกหยังพวกนี้ราสนิมพวกหยังก็สิบ่มีนะใส่ปุ๋ยนี่ดีครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้มันสิบ่เป็นโรค
ครับ ครับว่าเป็นโรคเป็นไข้น้ำเลยใบเขียวตลอดเลยครับเนี่ย
โอ้ ที่ดีก็คือได้หมากหลาย
ครับผม
ออกหมาก
มากลูกดกน้ำ
ค่ะ
ฝากขอบคุณท่านประธานยิ่งยงเนี้ยเอาสินค้าดีๆมาให้ได้ใส่นั่นนะ
ครับเอ้ยเป็นว่าเก่งแต่ร้องเพลงเนาะสินค้าเพิ่นก็ดีนำเลย
ครับผม อันพวกนี้ก็ใส่หมดแล้ว
ครับใช่แล้ว
บัดนี้ค่าเฮานี่แตกต่างไหนพี่จอยเนี่ยค่าเนี่ย
ครับก็
ก่อนใส่กับหลังใส่นี่
อันที่เคยปลูกมาว่าติ
แตกต่างหลายอยู่ครับแต่ก่อนมันสิบ่แตกหนอดีนะ
ครับ โอ้เนี่ย
เพราะเฮาใส่ปุ๋ยนี่แหละมันสิแตกหนอแตกอย่างดี
เห็นบ่เริ่มออกแล้วครับ
ครับ
ขนาดแรงๆแล้วเนาะพี่จอยเนาะ
ครับผม
ช่วยฝนดีๆนี่คือสุดยอดเนาะออกทุกต้นเลยต้นนี้
ครับ ครับบอกทุกต้นเลย
ใบถือว่าพอใจเล่นบ่ใบสภาพแบบนี้
ครับพอใจครับมัน
ปกติมันสิ
อันนี้ใส่จักรอบค่ะ
แค่2 รอบเลยครับ
สองรอบ
ขนาดสองรอบเด้นี่
มันก็กันโรคได้น้ำครับเนี่ยปกติมะนาวนี่มัน
อันนี้นอนนี่มันคือตาย
ไป
มันอันนั้นตัวมันฝากตัวตัวนั้น
มันยังไง คือมันฟักตัว
ว่าท่านตายครับว่าท่านตาย
โอ้แต่ว่าหนอนก็หน่อยเนาะปกติมันสิหลายบ่
ครับ ครับนอนกันหน่อยลง ครับหลายอยู่ครับ
พอได้รับสารอาหารของเฮาแล้ว มันก็บ่ค่อยมักเนาะ
มันก็สิป้องกันโรคพวกกันหนอนซ่อนใบนำกันนะครับเนี่ย
ครับผม
ปกติมันสิมีหนอนซ่อนใบนะศัตรูสำคัญนะมะนาวเนี่ย
โอ
อื้ ม
มันสิใบด่างใบขาวเต็มเบิดเลยเสียหายเลย
ตอนนี้เดไปมีบ่นี่
บ่มีครับนี่สังเกตเบิ่งก็ได้ใบเขียวปั๊บเลยก็สิบ่มีหนอนซ่อนใบเลย
โอ้ อันนี้แม่บงเขาเอิ้นอีหยังนี่
แมงบงนี่ก็มันมีหลายพันธุ์ครับบอกว่าได้คือกัน
พันธุ์นี่ แต่บ่เป็นอันตรายปานใดแม่นบ่
ครับ ครับบ่เป็นครับ
เป็นพวงอยู่มัน
ถ้ามีเวลาว่างผมก็สิฆ่าครับนี่บ่ใครฉีดยาเพราะว่าเฮา
น่ะเห็นบ่
ขาวๆไต่เอาติเพี้ย
ครับ ครับ
พี่จอยมาเบิ่ง
ครับต้นนี้ปกติแล้วมันแปรตายเลยครับเนี่ย
ฮะ
ดู
ผมไว้ลูกจะเริ่มแรกแล้วมันสิตายนะมันโทรมหนัก
มันส้มหนัก
ครับมาใส่
ทานอาหารบ่พอ
ครับมาใส่ปุ๋ยนี่มันก็เริ่มปรุงเลยครับเนี่ย
ป๊าด
เดี๋ยวนี้เลยสิงามกว่าหมู่เลย
เจ๊ไหนสิขายด้านเหลาบ่เนี่ยไปขายเก็บไปขายด้วยครับนี่ เบิ่งดูพี่จอยพี่
อืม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 
ใส่ ออกมัดสุหมากออกมัดสุเหงา
นี่ดึงขึ้นมา
โอ้ย นังสี่แล้ว เป็นเงินเป็นทองหมดแหละเนาะพี่จอยเนาะ
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
ดีขนาดครับ รสชาติน้ำหลายเล่นบ่
มาถ่ายด้านนี้ก็ได้ครับนี่สีดกๆครับ
ครับ
ตอนนี้มันยังออกลูกนุ่มๆเลยครับเนี่ย
นี่
อืม
ครับ มันจะออกช่วงนั้นก่อน
เปียหมู่หนึ่งกำลังแท่งออกมาพี่
ครับ ครับจะออกมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ตั้งสิแหละครับมันสมบูรณ์นะหน่วยมันสมบูรณ์ดีนะมันสิบ่มีโรคมีหยัง
ตาตะสอนเป็นตะสอน ครับผิวนี่สวยเลยเนาะ
ครับ
เคยปลูก
ปกติลูกมันสิเป็นขี้กากหยังนี่ครับเนี่ย
โอ้
นี่มันสิเกี่ยวกับให้ปุ๋ยให้หยัง
เมน
ดีครับ
ขนาดแรงๆหดน้ำแน่บ่นี่
ครับผม
คือธรรมชาติหดให้
ครับ ธรรมศาสตร์ครับ
<laughs>
ปกติขนาดแรงนี่ก็หดอยู่
เออ
เดี๋ยวนี้หน้าฝนก็เลยบ่สนใจมันนะเลยปล่อย
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว
เคยปลูกบ่คะบักนาว
ก็เคยปลูกมาทีหนึ่งอยู่ครับ
แต่ก็บ่เคยเป็นจั่งซี้ติหรือจั่งใด
ครับบ่เคยเป็นเกษตรกรมันสิมีปัญหาเรื่องพวกหนอนซ่อนใบจังซี่นะ
ครับ
ค่ะค่ะ
กับผลผลิตบ่
ครับบ่เต็มที่นะจังซี่นะ
อันนี้คือ
นี่มันสมบูรณ์เต็มที่เลยนะครับ
พี่จ้อยว่าสิปลูกทดลองเบิ่ง
ครับปลูกทดลองเบิ่ง
อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผม
แต่โชคดีมาเจอปุ๋ยพร้อม
เหมือนกับ
ครับมาเจอปุ๋ยแทนคุณของคุณยิ่งยงเนี่ยครับถือว่าโอ้
สะออนสะออน
ดีหลายๆ
สะออน ครับมันสำปะหลังคือว่าคักแท้
ครับกะใบเบิ่งโน่นหุ่นครับ
ไทบ้านเพิ่นว่าย่างจังเล่นบ่ว่า
ครับแม่นครับ
เพิ่นย่องวางได้ก็มันสำปะหลัง
โอ้ยไปกู้อยู่กลางทงพูดไว้ไกลมากก็มาเอาพันธุ์เบิดเนาะ
ว่าของเฮางาม
ครับหัวใหญ่ดี ผู้ลางคนถามกันนะถามผัวเบิ่งไปล่ะเพิ่นผัวสิกู้ซอยบ่ล่ะว่าซั่น หัวใหญ่จังซี่นะ
ครับครับไปเดี๋ยวไปเจอกันอีก ที่ มันสำปะหลัง
ครับผม
เนาะ
ครับ
ครับ